สยามชัยสวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรให้เราดูแลคะ
ที่นอนที่บ้านมันแข็งมากเลยอะหนูพี่อะท้องแก่นอนแล้วปวดหลังอยากได้ที่นอนนุ่มๆอะที่นี่มีบ้างไหมจ๊ะ
งั้นตามมาทางนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ที่นอนรุ่น Dream2 นุ่มเด้งไม่มียุบหนา 12 นิ้ว ขนาด 6 ฟุต ให้ความรู้สึกเหมือนนอนโรงแรมเลยค่ะ เนื้อผ้าเป็นใยสังเคราะห์หรือโพลีเอสเตอร์ เสริมด้วยชั้นใยสังเคราะห์พิเศษ เพิ่มการสปริงตัวได้เป็นอย่างดี และช่วยในการคืนตัวของที่นอน เนื้อผ้าจะมีความคงสภาพอยู่ทรง เมื่อร่างกายสัมผัสผ้าชนิดนี้ และนอนในห้องนอนที่มีเครื่องปรับอากาศ จะรู้สึกอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา ถูกผลิตมาให้มีความนุ่มพิเศษ และยังทำความสะอาดง่ายไม่อมฝุ่น คุณลูกค้าคะ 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 จะรับที่นอนรุ่น Dream2 กลับบ้านเลยไหมคะ
รับค่ะ
ช็อปที่นอนกับสยามชัย ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ผ่อนเริ่มต้นเพียง 990 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ผ่านเพจของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ